จุดประสงค์การเรียนรู้ ระบุความน่าเชื่อถือของข้อมูลจากความเที่ยงและความแม่น ในการนะครับทำปฏิบัติการเคมีครับเราเนี่ยก็จะต้องมีการชั่งวัดตวงปริมาณสารใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนักเรียนเนี่ยก็จะต้องมีความรู้ครับเกี่ยวกับการวัดปริมาณสารกันนะครับเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวเรามาดูหัวข้อนี้ครับก็คือการวัดปริมาณสารครับในปฏิบัติการเคมีครับเราต้องมีการชั่งตวงวัดปริมาณสารนะครับคราวนี้เนี่ยมันก็อาจมีความคลาดเคลื่อนครับซึ่งความคลาดเคลื่อนนี้นะครับส่วนหนึ่งครับอาจเกิดนะครับจากอุปกรณ์ที่ใช้ครับหรือผู้ที่ทำปฏิบัติการเองนะครับและความคลาดเคลื่อนที่เกิดขึ้นนี้นะครับก็จะส่งผลนะครับทำให้ค่าการทดลองที่ได้เนี่ยนะครับอาจจะน้อยกว่าครับหรือมากกว่าครับเมื่อเทียบกับค่าจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะส่งผลกระทบนะครับต่อความน่าเชื่อถือของข้อมูลครับดังนั้นเนี่ยนะครับความน่าเชื่อถือของข้อมูลครับเราสามารถนะครับพิจารณาด้วยกัน2ส่วนด้วยกัน โอเคละหรือพูดง่ายๆครับความน่าเชื่อถือของข้อมูลเนี่ยครับขึ้นอยู่นะครับกับอะไรบ้างครับนะอันที่1เลยครับนักเรียนทุกคนมาดูครับก็คือความเที่ยงครับ นี่ความเที่ยงครับความเที่ยงเนี่ยภาษาอังกฤษครับเรียกว่า precision นะครับถามว่าความเที่ยงคืออะไรครับดูความหมายของมันก่อนแล้วกันนะครับ ความเที่ยงนะครับคือความใกล้เคียงของค่าที่ได้จากการวัดซ้ำโอเคไหมครับสมมุตินะครับว่านักเรียนเนี่ยครับวัดได้ค่าเดิมๆทุกครั้งเลยค่าเดิมๆครับนะเช่นวัดสมมตินะครูสมมติเล่นๆนะครับวัดได้9 9 9 9โอ้โหครับโอ้โหแสดงว่านักเรียนเนี่ยมีความเที่ยงสูงโอเคไหมครับนะหรือว่ามี precision นะครับค่อนข้างสูงนั่นเองครับ อีกคำศัพท์หนึ่งครับที่เรียนจะเป็นจะต้องรู้จักครับก็คือความแม่นครับทุกคนนะครับความแม่นครับภาษาอังกฤษครับเรียกว่า accuracy ครับซึ่ง accuracy เนี่ยแปลว่าอะไรเรามาดูกันครับ มันก็คือครับความใกล้เคียงของค่าเฉลี่ยครับจากการวัดซ้ำครับเมื่อเทียบกับค่าจริงโอเคป่ะความแม่นครับ มันถ้าแปลให้มันง่ายขึ้นนะครับก็คือค่าที่ถูกต้องนั่นเองนะครับเช่นนะครับสมมติว่าค่าที่ถูกต้องเนี่ยเท่ากับ5อันนี้ครูสมมตินะเท่ากับ5ครับและนักเรียนครับก็วัดครับได้ค่าเฉลี่ยออกมาครับก็ได้ประมาณเท่ากับ5ครับแสดงว่ามีความแม่นสูงมากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความแม่นครับก็คือค่าที่ถูกต้องนั่นเองครับนักเรียนหลายๆคนครับอาจจะยังงงๆอยู่ครับเฮ้ยครูไอ้ความแม่นกับความเที่ยงเนี่ยมันยังไงกันแน่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างง่ายๆครับน่าจะทำให้นักเรียนหลายๆคนเนี่ยเข้าใจมากขึ้นครับ เพื่อความเข้าใจนะครับ เดี๋ยวเรานะครับมาดูตัวอย่างครับการปาเป้าครับนะเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้มีความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับ precision นะครับแล้วก็ accuracy ครับได้มากขึ้นครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมาโอเคครับถ้าทุกคนพร้อมครับ ขั้นแรกนะครับ นักเรียนต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า precision เนี่ยหมายความว่าอะไรครับ precision คือความเที่ยงโอเคป่ะ accuracy ครับคือความอะไรครับความแม่นครับนะเพราะฉะนั้นถามว่าแม่นไม่แม่นครับแม่นไม่แม่นก็คือมันต้อง ไปที่ตรงกลางนึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นครับนักเรียนนะครับจะสังเกตว่ารูปแรกเนี่ยนะครับนะการปาลูกดอกครับส่วนใหญ่ครับสมมุตินี่เป็นการปาลูกดอกแล้วกันนะครับ รูปแรกเนี่ยสังเกตว่าโอ้โหคนปาลูกดอกครับไปที่จุดเดียวกันหมดเลยนะครับไปที่จุดเดียวกันหมดเลย แสดงว่าคนคนนี้ทำไมครับ มีความทำไมครับ มีความเที่ยงสูงมากนักเรียนนะครับโอเคไปมีความเที่ยงสูงมาก ความเที่ยงสูงมากครับ เราเรียกว่าอะไรครับ precision โอเคป่ะ นี่เลยครับมี precision ครับหรือมีความเที่ยงสูงครับ แต่ถามว่าความแม่นเป็นไงครับ คือลูกดอกนะครับ ส่วนใหญ่ครับไม่ได้โดนตรงเป้าตรงกลางที่เขาต้องการเลยจริงไหมครับ ไปกระจุกอยู่ตรงนี้ครับ แสดงว่ามีความแม่นไหมไม่แม่นเลยครับ ถ้าไม่แม่นเลยครับ เราจะเรียกว่า accuracy ต่ำนะครับนะโอเคไหมทุกคนก็ขีดถูกนะครับ แล้วก็กากบาทตามครูแล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ โอเคป่ะ อันที่สองครับนักเรียนครับคิดว่าอย่างไรครับ คิดว่าอย่างไร อันนี้ precision เป็นไงครับ precision คือความอะไรนะ อีกรอบหนึ่งทุกคนตอบมา precision ครับก็คือความเที่ยงครับ เที่ยงไม่เที่ยงครับ ไม่เที่ยงเลยครับ คือการปาลูกดอกครับงวดนี้ครับกระจัดกระจายหมดเลยจริงไหมครับ แสดงว่า precision เนี่ยต่ำครับ โอเคนะต่ำครับ ส่วน accuracy ครับจะทำไมครับ accuracy ก็ต่ำด้วยครับ ก็คือลูกดอกส่วนใหญ่เนี่ยไม่เข้าตรงกลางเลยครับ ก็คือไม่ได้มีความแม่นเลยครับ แล้วก็ไม่ได้มีความเที่ยงเลยครับ โอเคนะ มาดูรูปที่ 3 ครับ เห็นไหมนักเรียนหลาย ๆ คนเนี่ยก็จะเริ่มเข้าใจแล้วครับนะ รูปที่ 3 ครับ นักเรียนจะสังเกตว่านะครับลูกดอกนะครับส่วนใหญ่ครับที่ถูกปาเนี่ยนะครับก็อยู่บริเวณกลางๆครับ แต่ถามว่ามันอยู่ที่เดียวกันไหมไม่นะครับ มันก็ยังกระจายอยู่ครับ แสดงว่าคนที่ปาลูกดอกเนี่ยนะครับ มีความ เที่ยงเป็นไงครับ ตอบครูหน่อย ดีมากครับ ต่ำครับนะ แสดงว่า precision เนี่ยต่ำโอเคป่ะ แต่ถ้าเกิดค่าเฉลี่ยครับ ถ้าเกิดเราหาค่าเฉลี่ยออกมานะครับ สังเกตนะ ลูกดอกส่วนใหญ่ที่ปาเนี่ยครับอยู่บริเวณกลางๆเลยจริงไหมครับ แสดงว่ามันก็ใกล้เคียงกับค่าจริงมากเลย หรือใกล้เคียงกับเป้าที่เขาต้องการมากเลยครับ ก็แสดงว่า accuracy ครับก็ ค่อนข้างสูงนะครับ โอเคป่ะ ไม่งงนะครับ อ่ะลูกสุดท้ายครับ อันนี้แม่นเวอร์ครับ เข้าตรงกลางเลยครับนะ แล้วก็มีความเที่ยงเวอร์ครับ ก็คือเข้ากระจุกเดียวกันเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นครับ อันเนี้ยทั้ง precision ครับ แล้วก็ accuracy ครับทำไมครับ สูงทั้งคู่ครับ นี่เราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกทั้งคู่เลย เก็ตนะครับก็คือจากรูปครับการปาลูกดอกครับไปที่เป้าเนี่ยนะครับก็จะช่วยให้นักเรียนมีความเข้าใจมากขึ้นครับครูขออนุญาตย้ำอีกทีนะ precision คือความเที่ยงครับก็คือข้อมูลครับที่ได้เนี่ยนะครับนะมันซ้ำที่เดิมนะถ้าที่เดิมนะครับซ้ำที่เดิมเลยที่เดิมเลยก็แสดงว่ามีความเที่ยงสูงครับแต่ความแม่นเนี่ยนะครับมันต้องใกล้เคียงกับค่าจริงนึกออกไหมครับถ้าใกล้เคียงกับค่าจริงนะครับหรือถ้าปาบริเวณนี้นะครับนะก็แสดงว่า ความแม่นเนี่ยสูงครับหรือว่า accuracy เนี่ยสูง โอเคนะครับเดี๋ยวเรานะครับมาดูนะครับแบบฝึกหัดครับเกี่ยวกับเรื่องความแม่นและความเที่ยงกันสักนิดหนึ่งนะครับนะเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เข้าใจครับเรามีกราฟมาให้ครับเราก็จะมีการทดลองครับนะครั้งที่1นะครับ2 3 4 5 6 7ครับนะคราวนี้นะครับในกราฟเนี่ยนะครับมาดูก่อนว่ามันบอกถึงอะไรบ้างนะครับนะ สามเหลี่ยมครับก็คือค่าจริงโอเคไหมค่าจริงในที่นี้ครับก็คือ100โอเคนะและจุดสีน้ำเงินครับก็คือค่าที่ได้จากการวัดนะครับนะแล้วก็เส้นประปาครับก็คือค่าเฉลี่ยครับที่ได้จากการวัดนั่นเองนะครับซึ่งข้อที่1เนี่ยโจทย์ถามว่ากราฟข้อใดครับมีความเที่ยงต่ำนะครับแล้วก็ความแม่นสูงครับก่อนที่เราจะไปตอบกันนะครับว่ากราฟข้อใดเนี่ยมีความเที่ยงต่ำความแม่นสูงครับเราเนี่ยไปวิเคราะห์ทีละกราฟนะครับโอเคนะ เดี๋ยวกราฟแรกนะครับนะเดี๋ยวครูช่วยก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวกราฟถัดไปเนี่ยเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนลองทำเองดูนะครับนะมาดูกราฟแรกครับเขาบอกว่า <coughs> กราฟแรกนะอันนี้นะครับ สังเกตครับแต่ละครั้งครับ ค่าที่ได้ครับจากการวัดครับก็อยู่แถวๆประมาณสัก94 95โอเคไหมครับ4 95แสดงว่าเป็นไงครับ ความอะไรครับทุกคน ความเที่ยงครับความเที่ยงจะทำไมครับสูงไม่งงนะความเที่ยงครับเรียกว่า precision ครับสูงมากเลยเพราะว่าค่าที่ได้นะครับจากการวัดแต่ละครั้งเนี่ยครับโอ้โหแทบจะเท่าเดิมเลยจริงไหมครับก็คือเนี่ยครับอยู่ราวประมาณสัก94ครับ95ครับแสดงว่ากราฟข้อนี้ครับมีความเที่ยงสูง โอเคนะทุกคนความเที่ยงสูงครับนะครับ แล้วก็สังเกตนะครับเส้นประป่าครับก็คือเป็นค่าเฉลี่ยนะครับที่ได้จากการวัดครับซึ่งอันนี้ได้94ครับแต่ค่าจริงได้ทำไมครับ100โอเคว่าค่าจริงได้100แสดงว่ามีความแม่นทำไมครับไม่แม่นนึกออกไหมครับคือถ้าแม่นเนี่ยมันจะต้องได้ประมาณ100ครับอันนี้ไม่แม่นครับแสดงว่าความแม่นทำไมครับต่ำนะครับนะความแม่นต่ำโอเคนะทุกคนจำได้นะครับความแม่นนะครับเรียกว่า accuracy ครับนะส่วนความเที่ยงครับเรียกว่า precision นะครับโอเคได้แล้วคราวนี้มาดูกราฟอันนี้ครับคราวนี้อยากให้นักเรียนเนี่ยทุกคนนะครับลองวิเคราะห์เองครับว่ากราฟอันนี้ครับความเที่ยงเป็นอย่างไรครับและก็ความแม่นครับเป็นอย่างไรครับอ่ะทุกคนครับลองทำเองก่อนครับ ได้ไหม ได้อยู่แล้วนะครับง่ายๆนะครับโอเคนะ คิดว่าทุกคนน่าจะได้ครับถ้านักเรียนสังเกตครับ การทดลองที่1ครับก็ได้ประมาณ96ครับ ครั้งที่2ครับก็ได้98ครับครั้งที่3ครับได้ประมาณนะครับนี่93ครับโดยประมาณนะแล้วครั้งที่4ครับก็นี่เลยได้ประมาณสัก108นะครับนะครั้งที่5ได้ประมาณ104ครับโดยประมาณนะครับเราจะสังเกตว่าแต่ละครั้งครับค่าที่ได้ครับกระจัดกระจายมากครับไม่เท่ากันเลยนึกออกปะไม่เท่ากันเลยแสดงว่าความเที่ยงเป็นไงครับ ความเที่ยงนี่ต่ำมาก นะครับความเที่ยง นะครับต่ำนะครับนะ แต่ความแม่นทำไมครับเราจะสังเกตครับถ้าเส้นป่านี้คือค่าเฉลี่ยครับที่ได้จากการวัดครับพอทำค่าเฉลี่ยออกมาครับได้ประมาณ100ครับก็คือได้เกือบเท่าค่าจริงเลยครับแสดงว่ากราฟรูปนี้ครับมีความทำไมครับทุกคน ความแม่นสูงครับโอเคนะอันนี้น่าจะได้เหมือนครูครับแล้วเราก็มาดูครับข้อนี้นะครับ โจทย์ก็ถามว่ากราฟข้อใดครับก็คือมีความเที่ยงต่ำความแม่นสูงครับก็คือเป็นกราฟข้อไหนไปไม่ได้ครับนอกจากกราฟรูปที่2โอเคป่ะนะครับ อันนี้นะครับนักเรียนเริ่มเข้าใจเลยใช่ไหมครับว่าความแม่นกับความเที่ยงนะครับคืออะไรนะครับ เอาอย่างนี้ครับ ครูเนี่ยอยากให้นักเรียนทุกคนครับได้ลองทำเองครับ มาดูข้อที่2ครับโอเคนะเดี๋ยวครูอ่านโจทย์ให้แล้วกันนะครับเขาบอกว่ากราฟข้อใดครับมีความน่าเชื่อถือมากครับนะคราวนี้หลายๆคนอาจจะ ยังไม่เข้าใจนะครับถามว่าความน่าเชื่อถือมากคืออะไรครับแสดงว่าความแม่นก็ต้องทำไมครับสูงโอเคไหมนะครับแล้วความเที่ยงก็ต้องทำไมด้วยครับสูงครับถ้าทั้งความแม่นและความเที่ยงสูงครับกราฟนั้นครับจะมีความน่าเชื่อถือมากครับอยากให้นักเรียนทุกคนครับได้ลองเลือกครับ2กราฟนี้ครับว่านักเรียนจะเลือกกราฟอะไรดีครับนะกราฟรูปนี้หรือกราฟรูปนี้ครับอ่ะนักเรียนทุกคนลองดูก่อนครับ ได้อยู่แล้ว ครูมั่นใจ สุดยอดครับครูคิดว่านักเรียนทุกคนครับมั่นใจครับตอบเหมือนครูครับเรามาดูกันครับดูซิว่าเหมือนกันไหมครับ ถ้าเรามาวิเคราะห์กราฟรูปแรกนะครับเราจะสังเกตว่าข้อมูลนะครับที่ได้ครับในการวัดแต่ละครั้งมีการกระจายตัวสูงมากเลยนะครับ อันนี้มีการกระจายตัวนะครับโอ้โหแทบไม่ซ้ำกันเลยจริงไหมครับก็แสดงว่าความเที่ยงทำไมครับต่ำนะครับนะโอเคนะถ้าเราวิเคราะห์แบบนี้ ความเที่ยงต่ำครับ แล้วก็เส้นประป่าครับก็คือค่าเฉลี่ยครับที่ได้จากการวัดครับนักเรียนก็จะสังเกตว่าครับโอ้โห ค่าจริงเนี่ยมันคือ100จริงไหมครับนะแต่ค่าเฉลี่ยได้จากการวัดครับก็อยู่แถวประมาณสัก97นะครับนะโดยประมาณนะครับซึ่งห่างจากค่าจริงครับก็แสดงว่าความแม่นก็ทำไมด้วยครับ ความแม่นเนี่ย ต่ำ โอเคนะถ้าเรามาดูกราฟอีกรูปหนึ่งครับ นี่เลยครับเราจะสังเกตว่า แต่ละครั้งครับจากการวัดนะครับค่าที่ได้ครับโอ้โหแทบจะเท่าเดิมหมดเลยนึกออกไหมแสดงว่าความแม่นทำไมครับ นะครับความเที่ยงก่อนก็ได้ความเที่ยงทำไมครับ ความเที่ยงสูงไม่งงนะความเที่ยงสูงครับคือค่าที่ได้เนี่ยเท่าเดิมเกือบหมดเลยครับนะ และยังไม่พอครับนะเส้นประปาครับก็คือค่าเฉลี่ยที่ได้ครับจากการ วัดเนี่ยนะครับนะผลปรากฏครับก็ไปตรงกับค่าจริงอีกครับเห็นป่ะก็คือประมาณ100ครับนะแสดงว่าความแม่นก็ทำไมด้วยความแม่นก็สูง โอเคนะเพราะฉะนั้นครับ กราฟข้อใดมีความน่าเชื่อถือมากเพราะฉะนั้นทุกคนเข้าใจนะถ้าความน่าเชื่อถือมากครับก็แสดงว่าทั้งความเที่ยงและความแม่นทำไมครับสูงครับแสดงว่าต้องเป็นไปตามกราฟนะครับรูปที่2ครับโอเคนะครับทุกคนนะครับจดเองนะเพราะฉะนั้นความน่าเชื่อถือมากนะครับก็คือความเที่ยงสูงความแม่นทำไมด้วยครับสูงเห็นป่ะไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะครับเรามาสรุปนะครับการวัดปริมาณสารกันสักนิดนะครับก็คือการทำปฏิบัติการเคมีนะครับจะได้ข้อมูลครับที่มาจากการชั่งนะครับตวงหรือวัดปริมาณสารครับซึ่งความน่าเชื่อถือของข้อมูลเนี่ยนะครับเราเนี่ยนะครับสามารถพิจารณาได้2ส่วนด้วยกันนะครับอย่าลืมนะครับมีอะไรบ้างครับ อันแรกเลยคือความเที่ยงครับที่เราเรียกว่า precision ครับอันที่2ครับก็คือความแม่นครับที่เราเรียกว่า accuracy นั่นเองนะครับซึ่งเมื่อสักครู่เราก็ได้เรียนรู้กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะซึ่งความแม่นและความเที่ยงเนี่ยขึ้นอยู่กับนะครับทักษะผู้ที่ทำการวัดนะครับและความละเอียดของอุปกรณ์ที่ใช้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับในหัวข้อนี้ครับก็ครูก็คิดว่าครับนักเรียนเนี่ยก็จะมีความรู้ครับมีความเข้าใจครับเกี่ยวกับ precision ครับและ accuracy ครับมากขึ้นครับทุกคน